มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เฮลั่นทั้งสตูน้องปีใหม่เฉลยแล้ว คนรู้ใจของแม่แอฟ ทำเอาหลายคนยังคงเชียร์ไม่หยุดสำหรับคู่ของแอฟทักษอรแล้วก็ทิมพิธาว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันที่ผ่านมาทำเอาเฮลั่นทั้งสตูนะคะ เมื่อน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟทักษอร พูดถึงหนุ่มคนใหม่ที่เข้ามาจีบแม่อายุประมาณเท่าไหร่ เมื่อย้อนบทสัมภาษณ์น้องปีใหม่ เมื่อมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งมาลงเป็นบทสัมภาษณ์ย้อนหลังนะคะ ซึ่งมีการถามน้องปีใหม่ว่าคุณแม่มีคนเข้ามาจีบบ้างหรือยัง น้องปีใหม่ตอบว่ามีแน่นอน และเมื่อโดนถามว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ น้องปีใหม่ตอบว่าคนใหม่ นอกจากนี้ปุ้ยพี่มนต์วันถามต่ออีกว่าอายุน้อยหรือว่าอายุเยอะกว่าแม่ น้องปีใหม่ตอบกลับทันทีว่าน้อยกว่า แต่ก็ถือว่าอายุเท่าๆกันแหละค่ะ งานนี้ทำเอาด้อมส้มถึงกับเฮนะคะ จะมีลุ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อเข้าไปส่องอายุของทิมพิธา สี่สิบสอง แอฟทักษอรก็ สี่สิบสอง เช่นเดียวกัน แต่ทิมจะอ่อนเดือนกว่าค่ะ เฮลั่นทางสตูน้องปีใหม่เฉลยแล้วคนรู้ใจของแม่แอฟ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ